เปิดแล้ว สมเด็จเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ทรงโพสต์เฟซบุ๊กส่วนพระองค์ ถึงสาเหตุทรงตัดพระเกศาใหม่ จากกรณีการปรากฏภาพของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา เสด็จออกแทนพระองค์พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุนทนารีนาถ ณ วังเทเวศ ทรงประกอบพิธีบวงสรวงเนื่องในเทศกาลตรุษจีน ประจำปี สองห้าหกสี่ เมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ ที่ผ่านมา ทำให้พสกนิกรชาวไทย ต่างมีคำถามถึงสาเหตุของทรงพระเกศาใหม่เป็นจำนวนมาก ล่าสุดวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา ทรงโพสต์เฟซบุ๊กส่วนพระองค์ กล่าวถึงทรงพระเกศาใหม่ ทรงระบุว่า เรื่องผมทำไมถึงสั้นมาก เพราะว่าตัดเผื่อ ช่วงนี้เป็นช่วงฝึกหลักสูตรทักษะทางการทหารเพิ่มเติม ไม่คิดว่าจะต้องออกทีวี เพื่อความสะดวกสบายเลยตัดเผื่อ เพราะผมหนาและยาวเร็วมาก และสุดท้ายท้ายสุด คำถามยอดฮิต ทำไมตัดผมสั้น ซึ่งที่จริงตัดด้วยความชอบของตัวเอง ก่อนจะโอนย้ายเข้ามาในหน่วยตั้งแต่ช่วงปีใหม่ เพราะความจริงแล้ว เป็นคนผมธรรมชาติ หยิกและฟูมากๆ ต้องยืดผมไดผมมาตั้งแต่อายุ สิบสอง ปี ก่อนหน้านั้นถักเปียมาโดยตลอด แอบซ่อนไว้ จนช่วงโควิด สิบเก้า ระลอกแรก ร้านทำผมปิดเริ่มกลายร่าง มาปีใหม่ สองห้าหกสี่ โควิดระลอกสอง รวมกับอายุย่างเข้า สี่สิบสาม แล้ว ขอเถอะ หมดแรง ธรรมชาติของตัวเองแล้ว ค่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่มาของพระเกศาใหม่ ของพระองค์ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา ที่พระองค์ได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนพระองค์ อธิบายถึงที่มาของพระเกศาใหม่นะคะ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ใครที่เข้ามารับชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะคะ ขอบคุณค่ะ